ขอเพียงแต่เรามาช่วยกันทำวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะ ดิฉันว่านับจากวันนี้ไปครอบครัวของเราสองคนเนี่ยคงจะมีความสุขกันสักที คุณเพ็ญพิมลน่ะเลิกคิดถึงเรื่องเก่าๆสักทีเถอะค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งของลูกเรานะคะ แล้วเราสองคนน่ะเป็นแม่ มาทำจิตใจให้เบิกบาน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกๆเขามีความสุขกันจะดีกว่านะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ ว้าวนี่ดูนี่ดูดิ ผมว่าก่อนที่เราจะไปดูห้องสำหรับลูกเราเนี่ยนะ เราก็ควรที่จะมาดูห้องเอาไว้สำหรับผลิตลูกก่อน
นี่อย่ามาพูดนี้กับฉันนะ
อ้าว ก็ใครๆเขาก็ต้องใช้ห้องนอนเอาไว้สำหรับผลิตลูกกันทั้งนั้นใช่ไหมโอ้โหนี่คุณดูสิ โรแมนติกสุดๆคุณนี่ตาถึงจริงเลยนะ เลือกเรือนหอเราได้ perfect มากครับ
นี่คุณอย่ามาล้อเล่นกับฉันนะ บ้านหลังเนี้ยมันเป็นเรือนหอระหว่างคุณกับคุณวิ เราไม่มีอะไรกัน เรื่องแต่งงานแต่แต่งงานเพื่อผลประโยชน์ระหว่างคุณกับฉัน แต่ที่สำคัญ เราไม่มีความผูกพันกัน เราไม่ได้รักกัน
ปารวีนี่คุณเข้าใจผิดเดี๋ยวสิคุณฟังผมก่อนสิปารวี
กลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัว
ปารวี ปา นี่คุณเข้าใจผมผิดนะนี่คุณหยุดฟังผมก่อนสิ นี่จะรีบไปไหนนี่คุณเข้าใจผมผิด นี่
ปล่อยนะ ฉันบอกให้ปล่อย คุณอย่ามาหลอกฉันอีกเลย คุณไม่เคยคิดอะไรกับฉัน เราไม่เคยมีความทรงจำดีๆต่อกัน
ใครบอก ผมจำได้ทุกเหตุการณ์ระหว่างเราสองคนนะ เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ในใจผมตลอดเวลา ตั้งแต่ ผมได้เห็นคุณครั้งแรก
ไม่
นี่ คุณจำวันแรกที่เราเจอกันได้ปะ
คุณพูดอะไรไร้สาระ ฉันจำไม่ได้
ก็ที่โรงพยาบาลไง ตอนนั้นนะคุณโมโหใครกันไม่รู้แล้วคุณก็วิ่งมาชนผมหัวเรายังโขกกันเลยอ่ะ
ฉันไม่ได้ชนคุณ คุณชนฉันต่างหาก
<laughs> แล้วบอกจำไม่ได้ไง
เออ นั่นแหละ จำไม่ได้
วันนั้นนะคุณแต่งตัวออกจะเป็นทอมทอมหน่อยนะจนผมยังเข้าใจผิดเลยคิดว่าคุณเป็นทอมหมัดก็หนักมือก็หนัก แต่ใจอ่อนโยบยาบเลย แล้วผมจูบคุณทีไรนะ ผมเห็นคุณเป็นลมทุกที
ทุเรศคุณจำอะไรก็ไม่รู้ เรื่องไม่เป็นเรื่อง
แต่เรื่องที่จำแล้วเป็นเรื่องก็มีเหมือนกันนะ คุณจำวันงานแต่งงานเราได้เปล่า
เราแต่งงานกันเพราะเหตุผลทางธุรกิจ คุณต้องการให้ฉันเป็นเกราะป้องกันจากชนวสาและฉันก็ได้เงินจากคุณ
แต่ว่าวันนั้นน่ะ วันที่เราแต่งงานกันน่ะ คุณได้หัวใจผมไปด้วยนะ
ไม่
นี่ปารวี สิ่งที่ผมพูดไปอ่ะ ผมหมายความว่างั้นจริงๆนะ
ไม่
ปารวี
ไอ้บ้า นี่แกอีกแล้วเหรอเนี่ย
อ้าวก็ฉันนะสิถ้าไม่ใช่ฉันเนี่ยนะจะมีใครบ้างฮะที่มาตามตอแยเธอแบบนี้เนี่ย เป็นอะไรเหรอจ๊ะฮะคนสวยมายืนทอดอารมณ์เปลี่ยวอยู่คนเดียวแบบนี้เนี่ยต้องการเพื่อนคุยหรือเปล่า
ไม่ ฉันอยากอยู่คนเดียวนี่แกจะไปไหนก็ไปไปเลยปะ จะไปตายที่ไหนก็ไปเลย
ไม่ไป ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น เธอต่างหากอะอาการน่าเป็นห่วงมากเลยนะดูเหมือนกับว่าจะออกไปตายอย่างนั้นน่ะ
จะบ้าเหรอเนี่ยคนอย่างฉันเนี่ยไม่คิดอะไรบ้าๆแล้วก็มักง่ายขนาดนั้นหรอก
โถ่เอ้ยนี่ฉันจะเชื่อได้ยังไงฮะในเมื่อเธอนี่นะชอบคิดอะไรง่ายๆแล้วก็บ้าๆแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
แกนี่มันน่ารำคาญมากเลยนะรู้ตัวหรือเปล่าจะไปหรือไม่ไป ถ้าไม่ไปนะ ฉันไปเองก็ได้ ไอ้ลามก
<laughs> จะไปไหนจะไปไหน
เรื่องของฉันแกไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวได้ยังไงฮะก็อย่างที่บอกนะว่าเธอนี่อาการน่าเป็นห่วงมากเลยนะอยู่ดีๆแปลงร่างกลายเป็นนางพันธุรัตน์แล้วเดินลงทะเลไปจะทำยังไงฮะ ฉันนี่ต้องอยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นบอดี้การ์ดคอยดูแลเธอ
รู้ไหม ตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยนะฉันไม่เคยพบเคยเห็นใครที่ มันหน้าด้านเท่าเธอเลยฉันจะทำยังไงกับเธอดีเนี่ยฮะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรจ้ะ ฉันว่ามาทำอะไรที่มันสนุกสนุกดีกว่านะฮะ
ไอ้ทุเรศไอ้สมองลามก ไปนะไป
ไม่ไป แต่ถ้าเธอไปนะฉันโดดปล้ำจริงๆด้วย
กล้างั้นเหรอ
ทำไมยังไม่กล้าทำไมยังไม่กล้าคนอย่างไอ้ปองเมียไม่กล้าเอาสิเดินไปเลย จับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ปล่อยฉันนะ
ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย ดื้อนะไม่ดื้อ แหมตามคิวเป็นพิสารเลยเป็นพิสารเลย
ไปสิ
ดีดีดี
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ไปสิ
ไม่ไปไม่ไป
ไป ช่วยด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมเหมาหมดนี่นะเดี๋ยวขอยืมมอเตอร์ไซค์ก่อน ปาละวี ปาละวี ปาละวีมาคุยให้รู้เรื่องก่อนดิ ลงมาคุยให้รู้เรื่องก่อน
ไม่ ฉันไม่รู้จะเชื่อคุณยังไง ฉันไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือสิ่งที่คุณหลอกเล่น
คุณก็ลงมาคุยกับผมก่อนสิมาโทรลงมาเถอะนานะ
ไม่ฉันไม่ลง
ผมรักคุณนะปาลวี ผมรักคุณจริงๆนะ
พี่แน่จริงก็พูดอีกทีสิคะ
ผมรักคุณจริงๆปาลวี ผมรักคุณตั้งแต่แรกเห็นเลยอะและผมก็จะรักคุณตลอดไปด้วย ผมขาดคุณไม่ได้เลยนะปาลวี
พี่
แต่งงานกับผมอีกครั้งนะปารวี
ไม่ ฉันยังไม่พร้อม ฉันยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานจริงๆจังๆ เพราะชีวิตฉันที่ผ่านมาฉันยังไม่เคยเห็นชีวิตคู่ของคู่ไหนประสบความสำเร็จเลย
แล้วทำไมคุณไม่ทำให้มันสำเร็จด้วยตัวคุณเอง
วันนี้คุณบอกรักฉัน แล้วพรุ่งนี้ล่ะ พรุ่งนี้คุณยังรักฉันอยู่หรือเปล่า ฉันจะมั่นใจในอนาคตได้ยังไง
ผมก็ไม่มีหลักประกันอะไรให้คุณนะ นอกจากสองแขนของผม ที่ผมสัญญาว่าจะคุ้มครองและก็ดูแลคุณ ตลอดเวลาที่ผมยังมีลมหายใจอยู่
คุณสัญญากับฉันได้ไหม
ผมสัญญาว่าจะทำวันนี้ของทุกๆวัน ให้ดีที่สุด เพื่อวันพรุ่งนี้ของเรา
ท้องฟ้าใสยามฝนซา เปียกปอนกันมากลับแห้งไป ความรักนั้นต้องมั่นใจ ฝากใจให้รักชักนำ หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมหากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน
ฝนก็น่าจะตกแล้วนะเนี่ย